วันนี้ขอพาดูรถเครื่อง 1,200 4 ประตูนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris ATIV Mid ให้ดูภายในนะคะ สะอาดเกลี้ยงเกลาใหม่กริบเลยนะคะ เป็นรถปี 2020 นะคะ ด้านหลังก็จุกำลังดีทุกคน นี่นะคะ ด้านในนะคะ คันนี้ก็เป็น Yaris ATIV Mid นะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดงนะคะสำหรับเบาะนะคะ คู่หน้าก็เป็นเบาะดำด้ายแดงแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ Yaris ATIV Mid เครื่อง 1,200 นะคะ คันนี้ได้แอร์ดิจิตอลด้วยทุกคน ได้พวงมาลัย multifunction จอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลนะคะ ด้านหลังมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะ คันนี้ราคาเป็นรถปี 2020 มาพร้อม book service แบบนี้เลย ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ PS Auto บ้านสวน Channel นะคะ ที่นี่เราก็มีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆ เพียง 999 บาท เพื่อนๆค่ะ กดติดตามไว้เลยนะคะ อยู่ที่นี่รับประกันเรามีรถคุณภาพดีๆ ออกรถไม่กังวลใจด้วยนะคะ มาจากวันนี้ขอพาดูรถเครื่อง 1,200 4 ประตูนะคะ คันนี้เป็น Toyota Yaris ATIV Mid ฮันแน่นะคะ นี่คือชื่อรุ่นของเขา เป็นรถเครื่อง 1,200 ทุกคนนะคะขับดีขับสนุกประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถปี 2020 เลย ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มีรายได้ 14,000 บาทขึ้นไปนะคะ ก็เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลย มาดูกันค่ะ คันนี้นะคะเป็นรถสีบรอนซ์เงินนะคะ สีเทาหน้าเล่มนั่นแหละนะคะ ก็เป็นรถสีสวยๆนะคะ เลอะก็แบบมองไม่เห็น <laughs> สำหรับใครนะคะที่ชอบขับรถลุยๆนะ สีนี้ไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากเธอนะคะ กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้เอาไปเลยนะคะ นี่มีลายเส้นสีแดงมาให้ด้วย ด้านข้างนะคะ ได้ล้อเดิมศูนย์ยางคุณภาพดีปีใหม่ดันลอปใส่ไว้ให้แล้วค่ะ ด้านข้างกระจกนะคะ เป็นสีดำตัดกับตัวรถนะคะ เห็นปุ๊บนี่เป็น ATIV Mid เลยทุกคนนะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ พร้อมไฟเลี้ยวในตัวค่ะ มือจับนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มาดูกันที่มุมด้านหลังกันนะคะ สำหรับด้านหลังนี่นะคะคันนี้นะคะก็เป็นรถนะคะที่เพิ่งเข้าใหม่เลยนะคะ จอดตากแดดตรงนี้เลยนะคะ รีวิวให้ดูก่อนใคร ด้านหลังนะคะมีกล้องหลังให้1ตำแหน่งมาดูกัน นี่นะคะมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะคะ ดีไซน์ไฟด้านหลังคือเข้ามุมสวยมาก เป็นกลีบแบบว่า slope นะคะ มีความเคลื่อนไหว สวยจังนะคะป่ะนะคะ เดี๋ยวเปิดท้ายดูห้องสัมภาระกันเลยดีกว่าแน่ประตูล็อกอีกแล้วนะคะ นี่เอากุญแจมาแล้วนะ นี่นะคะ ก็สามารถเปิดล็อกได้จากตรงนี้ แล้วก็จากนี่ให้ดูว่าจากที่กุญแจได้ด้วย โอเคนะคะโอ้โห แดดร้อนเปรี้ยงปร้างมากทุกคน นี่นะคะ ให้ดูภายในนะคะ สะอาดเกลี้ยงเกลาใหม่กริบเลยนะคะ เป็นรถปี 2020 นะคะ ด้านหลังก็จุกำลังดีทุกคน นี่นะคะ เดิมๆทุกจุดเม็ดอาร์คเดิมตะเข็บเดิมค่ะนะคะ เดิมจากโรงงานเลยปี 2020 ด้านล่างนะคะ อุปกรณ์ SOS ยางอะไหล่ใส่ไว้ให้แล้วนะจ๊ะ มาดูกันนะคะในส่วนของห้องผู้โดยสารกันบ้าง นี่เริ่มจากแผงประตูเลยนะคะ ด้านในนะคะคันนี้ก็เป็น Yaris ATIV Mid นะคะ เป็นเบาะหนังดำด้ายแดง เบาะหนังนะคะ สัมผัสนุ่มนะคะ ไม่รู้สึกตึงแข็งเกินไป แล้วก็มีด้ายแดงสลับมาด้วยนะคะ สวยมากๆเลย นี่นะคะ ด้านล่างก็จะเป็นแบบในส่วนของการเป็นได้พรมปูนะคะ พรมปูยางเข้ารูปแบบนี้มาให้นะคะ เป็นตัว Yaris ตรงรุ่นเลย โอเคนะคะสำหรับเบาะนะคะ คู่หน้าก็เป็นเบาะดำด้ายแดงแบบนี้มาให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวมาขึ้นรถกันนะจ๊ะ โอเค let's go นะคะ กุญแจนะคะมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาลองสตาร์ทรถพร้อมๆกันแบบนี้เลย นี่นะคะแอร์เย็นฉ่ำๆเลยนะคะ Yaris ATIV Mid เครื่อง 1,200 นะคะ คันนี้ได้แอร์ดิจิตอลด้วยทุกคน ปรับลงแบบนี้ง่ายๆเลยนะคะ แอร์ดิจิตอลนะคะ นี่มีเพลงแล้วด้วย นี่นะคะก็เป็นจอทัชสกรีนนะคะ ปรับเสียงลงหน่อยนะ <laughs> เพลงเพราะเชียว แอร์เย็นเชียวเธอนะคะ ขอนั่งพักสักครู่ได้ไหม <laughs> เป็นการรีวิวแบบ real ๆจริงๆนะ ไม่ได้นะ เดี๋ยวเวลาหมดซะก่อนนะคะทุกคน คันนี้ก็เป็น Yaris ATIV Mid นะคะ ก็จะมีฟังก์ชันนะคะให้เราเลือก ไม่ใช่เราเลือกสิ เขาให้มาแล้วนะคะ ได้พวงมาลัย multifunction จอทัชสกรีน แอร์ดิจิตอลนะคะ ด้านหลังมีกล้องหลังมาให้ด้วยนะ คันนี้ราคาเพียง 449,000 บาท ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 2020 มาพร้อม book service แบบนี้เลยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ตามหารถมือ 2 นะคะ ออกรถแบบฟรีดาวน์นะคะ ไม่ต้องดาวน์เลยสักบาทนะคะ แต่ได้รถสภาพป้ายแดง ออกรถเพียง 999 บาท จบทุกอย่างนะคะ ฝากกันไว้ด้วยค่ะ คันนี้ Yaris ATIV Mid นะคะ เครื่อง 1,200 cc ปี 2020 นะคะ ดีไซน์สวยๆ ทรงสปอร์ตนะคะ ถ้าเพื่อนตามหาคันนี้อยู่นะคะ ออกรถใช้เงินเพียง 999 บาท จบทุกอย่างนะคะ ผ่อนเพียง 7,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ ที่นี่เรามีรถคุณภาพดีๆ คุณภาพพรีเมียมนะคะ ให้ได้เป็นเจ้าของกันง่ายๆที่